ฤดูกาลทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นเมืองตรัง หนึ่งปีมีให้กินครั้งเดียว ชาวบ้านยิ้มรับรายได้เสริมทุเรียนบ้านขายดี ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า ผู้สื่อข่าวรายงานในพื้นที่บ้านคลองคุ้ย หมู่ที่ สาม ตำบลปากแจ่ม อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ชาวเกษตรกรที่นี่ปลูกผลไม้ผสมผสาน โดยเฉพาะทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นเมือง ร่วมกับต้นผลไม้ชนิดอื่นๆ เช่น มังคุด เงาะ ลองกอง และที่สำคัญ ต้นทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นเมืองบางต้นในพื้นที่แห่งนี้มีอายุราว หนึ่งร้อย ปีก็มี โดยปีนี้พบว่าออกผลผลิตลูกเรียนดกเป็นอย่างมาก และเมื่อถึงฤดูกาลทุเรียนเริ่มที่จะสุกแล้ว ชาวเกษตรกรส่วนใหญ่ที่มีต้นทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นเมือง ก็จะเก็บลูกทุเรียนเหล่านี้มาวางขายกันตามหน้าบ้าน ติดริมถนนห้วยยอดบ้านโพ ขายให้กับนักท่องเที่ยว หรือผู้ที่ใช้รถเดินทางผ่านสัญจรไปมาในเส้นทางนี้ ลูกค้าและพ่อค้าคนกลางก็มีมาเหมาเป็นเข่งเพื่อนำไปขายต่อด้วยก็มี โดยป้าสาวอายุ ห้าสิบห้า ปี เจ้าของทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นเมืองตรังบอกว่า อาชีพหลักของป้าเองก็จะขายลูกชิ้นทอดอยู่หน้าบ้านติดริมถนน และก็มีทำอาชีพเสริม ด้วยการปลูกทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นเมืองไว้ทั้งหมด ยี่สิบ ต้น และทุเรียนที่สุกแล้วก็จะมาวางขายหน้าบ้านในกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท หากมีคนมาเหมารับซื้อป้าจะขายกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ซึ่งปีที่แล้วทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นเมืองไม่ออกลูกเลย เนื่องจากฝนตกตลอดทั้งปี แต่ปีนี้โชคดีที่ได้ผลผลิตเยอะ ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า โดยทุเรียนสายพันธุ์นี้ หนึ่ง ปีจะมีหนึ่งครั้ง จะมีรสชาติหวานหอมเหมาะกับไปทำน้ำกะทิหรือข้าวเหนียวทุเรียน ซึ่งฤดูกาลทุเรียนปีนี้ทำให้มีรายได้เสริมเข้ามาประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อปี ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย และเมื่อทุเรียนเริ่มสุกก็จะมีมังคุดสุกตามหลังมาเช่นกัน ก็นำมังคุดมาขายในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทด้วยเช่นกัน จากนั้นป้าสาวก็ได้นำผู้สื่อข่าวเข้าไปในสวนของป้าเอง เพื่อจะไปสอยเก็บมังคุดมาขายเพิ่ม และให้ดูต้นทุเรียนที่ตนเองปลูกไว้ว่า ตอนนี้มีลูกดกเต็มต้น และเริ่มทยอยสุกเตรียมขายได้แล้วด้วย ซึ่งทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นเมืองจะมีขายไปถึงกลางเดือนมิถุนายน ใครสนใจโทรจองได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สอง แปด ขณะที่นางสาวมนทาทองขาวนายกอบต.ปากแจ่มบอกว่าที่ออกผลผลิตในช่วงนี้ก็จะเป็นทุเรียนบ้านพันธุ์พื้นเมืองและมังคุดส่วนผลไม้อื่นๆเช่นลองกองเงาะหลังจากนี้สามเดือนถึงจะออกผลผลิตให้ สำหรับผลผลิตทุเรียนตอนนี้ที่ออกมาก็เกือบจะไม่พอกับผู้บริโภค แต่หากเป็นผลผลิตผลไม้ไหนที่ออกมาเยอะ และทำให้ราคาตก ทางอบต.ก็จะมาช่วยส่งเสริมชาวบ้าน ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อถึงในพื้นที่แล้วจะได้ราคาที่ถูกกว่า
อันนี้กองเองกันไหม
และทางอบต.เองก็เตรียมที่จะจัดเทศกาลผลไม้
ครับ
แต่อาจจะต้องรอดูผลผลิตก่อน เพราะเมื่อปีที่แล้วเคยประสบปัญหาลองกองเหลือกิโลกรัมละ
น้ำไม้
ห้า บาท แต่พ่อค้าคนกลางนำไปขายสู่ตลาดได้กิโลกรัมละสามสิบถึงสี่สิบบาท
เรียนนั้นเราไม้ว่าทำมันเล่นในน้ำมันจะลอย ไม่ได้โต ที่นั่นน่ะหมู่นั้นชุกเร็ว
ทำให้ชาวเกษตรกรที่ปลูกผลไม้ได้ในราคาตกต่ำ และต้องการให้ผู้บริโภคเข้ามาซื้อในพื้นที่เองด้วย เพราะเมื่อมาแล้วนอกจากได้ผลไม้ ของดีราคาถูกและช่วยเกษตรกรโดยตรง ยังสามารถเข้ามาเที่ยวชมธรรมชาติได้
นี่ตอนนี้อ่ะ
เพราะเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งเช่น
ตอนนี้ลูกกายจะจ้ำท้องเลย
การเดินป่า จุดชมวิว การท่องเที่ยวเชิงเกษตรของพื้นที่ตำบลปากแจ่มอีกด้วย
เล่นปะดับ ไม่ใช่ชีวิตนะ นายกยัง
มัน
ไม่ใช่
อืม
มาหนึ่ง อืมเงินมานี่
อืม
เตเตเดินเตว่ายังยังเลย
ยัง
ค้าขายค่ะ
อ๋อค้าขายค้าขายแล้วเหมือนทุเรียน
จ้ะ ก็มี
เป็นบ้านเนี่ยค่ะ
ปลูกเนี่ย ปลูกเองหรือว่า
อ่าก็ปลูกไว้ ของโบราณ
ปลูกไว้ทำกี่ต้น
จ้ะ
ได้
อ่า ประมาณยี่สิบต้นทุเรียนบ้านจ้ะ
ยี่สิบต้นแล้วช่วงนี้ก็คือออกลูกแล้ว
จ้ะ
ค่ะ เอ่อขายกิโลละเท่าไหร่
กิโลละห้าสิบถึงหกสิบค่ะลูกเล็กๆก็ห้าสิบลูกใหญ่ๆก็หกสิบ
เพียงพอไหมคะ
ไม่พอค่ะ ค่ะ ไม่พอ
ทำไมแบบว่าเขานิยมทานทุเรียนบ้านอะ
มันมีปีละครั้งไงแล้วก็มันรสชาติมันหวานหอม เหมาะสำหรับไปทำน้ำกะทิ ส่วนมากซื้อไปทำน้ำกะทิกันปีละครั้ง
เหมือนยี่สิบต้นของเราในปีนี้ได้ผลผลิตเท่าไหร่ขายได้
ปีนี้ได้ประมาณ ตีว่าต้นละร้อยนะร้อยลูก
ละร้อย
กิโลละ หกสิบลูกละหนึ่งกิโลปอ
อืม
อืม
รายได้สูง
ก็ก็ดีอยู่ มังคุดก็โลละห้าสิบหกสิบ จ้ะ
นี่เราเอามาวางขายแบบนี้ค่ะขายขาย
จ้ะ ขายไปเรื่อยๆไปเก็บมาแล้วก็ ขายไปเรื่อยๆ
ลูกค้าก็
ก็ลูกค้าส่วนมากจะเป็นคนสัญจรค่ะลูกค้า
เขาเห็น
คนในบ้านก็มีแต่ว่าไม่เยอะไงก็มาฝากขายมันก็ช่วยๆกันคนในบ้าน ก็มาฝากแล้วก็ขายให้กัน
จะมีจนถึง
กลางเดือนมิถุนาค่ะ
สั่งนี่มีเบอร์โทรเลย
มีก็มี
คืออะไร
อ่าศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าสองเก้าสองแปด ถ้ามาไม่ถูกมันก็มีแบบเป็นปักหมุดมาได้ที่ร้านภาษาลูกชิ้นทอดมันจะมีแบบเป็น
โลเคชั่น
ไอ้ <laughs> ค่ะ
ก็ตอนนี้ที่กำลังออกผลผลิตก็จะมีพวกทุเรียนบ้านนะคะ แล้วก็มีมังคุด ส่วนเอ่อลองกองเงาะก็คงหลังจากนี้อีกสักประมาณ สองถึงสาม เดือนถึงจะออกผลผลิตค่ะ อีกสักสองสามเดือนอาจจะพวกลองกองเงาะออกมาเยอะ ช่วงนั้นก็ผลผลิตอาจจะมีราคาตกลงนะคะ ทางอบต.ก็เลยคิดว่าเราจะส่งเสริมชาวบ้านนะคะ ในการที่จะให้ผู้บริโภคเข้ามา มาซื้อมาชิมถึงในพื้นที่ ซึ่งเขาจะได้ในราคาที่ถูกกว่า ก็เลยคิดว่าจะจัดเทศกาลผลไม้นะคะ เอ่อเตรียมค่ะ ตอนนี้กำลังเตรียม ก็ก็รอดูผลผลิตนะคะ ก็คงเป็นช่วงที่เอ่อเงาะหรือว่าลองกองออกผลผลิตมานะ เพราะว่าช่วงนั้นถ้าเป็นเงาะกับลองกองมันจะมีราคาตกต่ำนะคะ ซึ่งเอ่อเมื่อปีก่อนนู้นก็จะเหลืออยู่ประมาณกิโลละห้าบาท ซึ่งเอ่อพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อที่นี่กิโลละห้าบาทนะคะ แต่ว่าเอาไปขายข้างนอกนะคะ ตกประมาณกิโลละ สามสิบถึงสี่สิบบาทนะคะ เราก็เลยอยากให้เอ่อชาวบ้านได้มีรายได้เพิ่มขึ้นก็อาจจะขายในพื้นที่กิโลละยี่สิบ แล้วให้ผู้บริโภคที่อาจจะเป็นคนในเมืองได้เข้ามาในพื้นที่มาซื้อในกิโลละประมาณยี่สิบบาท ไม่ต้องไปซื้อสี่สิบบาทจากพ่อค้าคนกลางหรือว่าร้านที่เขาขายอยู่แถวในเมืองนะคะ ถ้าทุกคนเข้ามาในพื้นที่เรานะคะ จะเห็นว่าธรรมชาติในพื้นที่ก็จะสมบูรณ์มากนะคะ ก็ เอ่อเราก็จะตอนนี้ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ก็ของผู้ใหญ่คิดก็จะมีในเรื่องของการเดินป่านะคะ แล้วก็ตอนนี้ เอ่อทางผู้ใหญ่หมู่ที่หนึ่งก็จะดูในเรื่องของจุดชมวิวต่างๆ ที่ตอนนี้กำลังใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วก็เราก็ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ส่งประกวดธรรมาภิบาลของเอ่อของของกระทรวงอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ได้เข้ารอบแล้วนะคะ ซึ่งคาดว่าประมาณเดือนเอ่อมิถุนายนนะคะ ทางสำนักนายกก็คงจะลงมาในพื้นที่เพื่อมาดูเอ่อ สภาพจริงในพื้นที่ของเราค่ะ
Trangstory รายงาน